สวัสดีครับไปอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare หรือ Warzone นะครับผม วันนี้ครับสำหรับใครที่มีตัวเต็มอยู่แล้วนะครับ จะมาอัพเวลปืนนะครับ ผมขอแนะนำโหมด Co-op ครับผมอ่าเป็นโหมดภารกิจยิงบอทครับ จะสามารถอัพเวลไวกว่าโหมด multiplayer ครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าโหมดนี้สามารถอัพเวลปืนได้ไวกว่าครับ ก็เริ่มแรกเลยครับ โหมด Co Special Operation หรือ Co-op เนี่ยครับ มันจะมีภารกิจให้เลือกครับ เราสามารถปลดตัวละล็อกตัวละครครับ ปาร์ตี้กับเพื่อนได้ครับสี่คนนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ ที่ตอนนี้คือมีทั้งหมดแปดภารกิจ ภารกิจที่ผมจะแนะนำวันนี้คือ Operation Strongbox นะครับผมเอาเวลปืนนะครับ ที่หมดนี้ครับ Strongbox ก่อนที่เราจะไปอัพนะครับ ให้เราไปช้อปปิ้งกันก่อนครับ มาที่ Weapon ครับ แล้วก็ไปที่ Munition Select นะครับ Munition Select เนี่ย คือเราสามารถเอาแต้มเนี่ยไปซื้อ ถ้าใครยังไม่มีแต้มก็ใช้เลือกฟรีเลือกแบบฟรีไปก่อนนะครับ เลือกแบบฟรีไปก่อนนะครับนี่ครับ เตรียมให้พร้อมครับ เราจะเลือกแบบซ้ำก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีแต้มครับ แนะนำครับก็ซื้ออาวุธปืนช่องหนึ่งครับ เพราะว่ามันใช้กระสุนมากครับ ซื้อกระสุนช่องหนึ่งครับ แล้วก็ที่เหลือครับก็ใส่เป็นปืน auto ครับ แล้วแต่แล้วแต่คุณจะชอบครับ แต่ผมแนะนำครับ คือปืน auto นะครับ เอาไว้ตั้งยิงบอทตอนแรกครับ แล้วก็ช่วยนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ชุดเกราะชุดเกราะสูทนะครับ ชุดสูทเกราะตัวนี้ครับ ชุดหนึ่งครับ เหลือไว้ช่องหนึ่งครับ เอาไว้เก็บของในตัวภารกิจครับ เสร็จแล้วครับปุ๊บ แล้วก็ไปเลือกปืนที่เราถนัดครับ เลือกเซตปืนเลยครับ ว่าเราจะเอาปืนอันไหนมาอัพเวลครับ ก็คือนี่เราจะเน้นที่อัพเวล อี พี ปืนเป็นหลักครับ ก็เลือกเลยครับสมมติว่าเลือกมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ให้ไปที่โหมดอ่าให้เลือก role select นะครับ เลือกความสามารถครับ role select role select เนี่ย คือถ้าเราไปคนเดียวนะครับ ให้เราเลือกเป็นทีม revive ครับ หรือเอาไว้ชุบชีวิตเพื่อนนะครับ อันนี้มันจะ reload ช้าก็จริงครับ ก็คือปกติแล้วจะเลือกเงี้ย ในทีมมีทั้งหมดสี่คนครับ ให้เลือกตัวงูเนี่ยครับสักสามคนครับ แล้วก็เลือกเกาะคนหนึ่งก็ได้ครับ หรือถ้าไม่มีเกาะก็ไปเลือกพวกทีมช้อปปิ้งนะครับ อ่า แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไปคนเดียวก็ให้เลือกงูไว้ครับ เผื่อไว้ช่วยเพื่อนช่วยใครได้ครับ ถ้าเลือกกันเยอะๆมันก็สามารถเอาไว้ชุบกันได้หลายคนตอนเรา down ครับนะครับ ก็เสร็จแล้วครับก็ให้ให้มาที่ Play ครับ ไปที่ Special Operation ได้เลยครับ แล้วก็เลือกภารกิจ Strongbox ครับ มันก็จะปลดล็อกพวกโลโก้ด้วยนะครับพวกนี้ถ้าผมปลดหมดแล้วครับ ก็เลือกเข้าไปเลยครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะสุ่มครับ ถ้าเรามีปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่แล้วก็ได้เลยครับ มันจะสุ่มหาเพื่อนครับสี่คนครับ ถ้าคนเป็นไงครับ เราก็ตามตามเขาไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้เล่นไปแล้วครับ เอาครับ เข้าสู่ภารกิจ Strongbox ครับ อ่า เราจะมาฟาร์มปืนนะครับ ก็คือเราจะได้ทั้ง เอ็กซ์ พี ของ Battle Pass ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี ของเวลตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นไปที่เวลปืนเป็นหลักครับ ก็เลือก loadout ครับ เลือก loadout แล้วก็ นะครับ เลือกปืนที่เราจะไปอัพได้เลยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะอัพปืนเรนตินะครับ ปืนพกนะครับ ครับ แล้วก็เลือก เดี๋ยวเลือกระเบิดก่อนครับ ก็ นะครับ เพื่อนเรียกครับ เพื่อนเรียกนะครับ ก็ขึ้นรถกระบะไปครับ จะมีรถกระบะคันหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ถ้าคนเป็นงานครับ ก็ตามๆของกันไปก่อนครับ ตอนนี้ <laughs> มีคนขับกับผมครับสองคน อีกสองคนน่าจะอ๋อยังอยู่ที่เดิมตามมาทีหลังครับ ก็เริ่มแรกครับ ก็ให้ไปจุดที่นัดครับ ไปเอาเลื่อยครับ เลื่อยไฟฟ้าครับ จุดแรกคือเราต้องไปเอาเลื่อยไฟฟ้าก่อนครับ ครับ ในนี้ครับก็จะมีคนใช้ ใช้งูครับ งูสองคนครับ รวมถึงผมด้วยครับ แล้วก็อีกสองคนใช้เป็นทีมช้อปปิ้งนะครับ ก็คือเอาไว้ซื้อ ซื้อพวกอ่าอะไรนะระเบิดกระสุนปืนนะครับ ก็คือเอาไว้ฟาร์มนั่นแหละครับ ก็คือแสดงว่าเขาเป็นงานครับ แล้วก็เอาไว้ช่วยตอนดาวครับ คนนี้ก็ คนขับรถนี่ก็น่าจะเป็นครับ มาบ่อยครับรู้ครับว่าขับทางนี้ก็ถือว่ามาบ่อย ถ้าคนแบบไม่เคยมานี่ครับ จะขับอ้อม คือทางนี้ครับต้องระวังรถถังครับ รถถังจะล้อมรอบตึกอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจครับ บุกฝ่าเขาตึกครับ แล้วก็ไปที่ตู้เซฟนะครับ แต่เราจะไม่จบภารกิจครับ เราจะไปฟาร์มกันครับ มา มาที่ตึกเนี่ยครับ ครับ มาถึงเพื่อนลุยครับ ดาวเลยครับ เห็นครับ บอทมันโหดนะครับ ไม่ใช่บอทมันโหด บอทมันมายังไงครับ เข้าทางทางประตูหลังครับ ด้านฝ่ามือครับนี่ครับ มันจะมีปืนกลอยู่นะเพื่อนจัดไปแล้วครับ แล้วบุกเข้าไป ด้านหลังเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มจุดนี้ครับนี่ครับ นี่บอทครับ บอทมันมีแอบด้วยนะ แล้วมันมาทีเรื่อยๆแล้วมาเยอะด้วย ตอนนี้บอทมันตายยากนะครับ มันไม่ใช่อึดด้วยครับ นี่ผมจะใช้ปืนพกเป็นหลักนะครับ จะเอาเลนติมาอัพเวลครับ นะครับ เริ่มแรกครับมันจะมีตัวระเบิดพีชีพมาครับมันจะคอยวิ่งไปชีพ ต้องคอยช่วยเพื่อนนะครับ ให้เห็นเพื่อนดาวต้องรีบช่วยนะ เพราะว่าเรามามาฟาร์มเวลกันคือแบบอย่างแรกคือห้ามทิ้งเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนอยู่ไหนเราก็ต้องไปครับ เราไม่สามารถ เวลคนเดียวได้ ครับ ต้องช่วยกันครับ เดี๋ยวเพื่อนก็ช่วยฟาร์มครับ บางคนของเราช่วยวิ่งไปเอากล่องให้ครับ กล่องจะอยู่ตรงนี้ เราจะยึดยึดฐานหลักตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็บอทเนี่ยจะมาทั้งหมดสี่มุมมาข้างหน้าครับ อันนี้คือเราอยู่ตรงกลางครับ อยู่ตรงอยู่ตรงหน้า อ่า อยู่ตรงหน้า safe นะครับ มันจะมาจากประตูด้านหลังนะครับ ด้านขวานะครับ จะวิ่งมาจากด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าประตูครับ จะมาเป็นชุดๆครับ แล้วก็ด้านทางด้านซ้ายครับ จากลิฟต์ครับ แล้วก็ทางเข้าที่เข้าเข้ามาครับ มันมีทั้งหมด ห้าจุดนะครับ ที่บอทมันจะมาเรื่อยๆครับ ทางเนี้ย จริงๆตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ย เพื่อนมันต้องขับรถกระบะเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งป้อมปืนกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้สะดวกครับ ผมมีใช้ตั้งปืนออโต้ไว้ครับ มันมีระยะเวลาจำกัด แต่ก็ช่วยได้นิดนึงครับ กันบอทเอาไว้ก่อนช่วงแรกๆครับ ถ้าบอทวิ่งมาพร้อมกันนี่คือเราจะยิงไม่ทันนะครับ กระสุนจะหมดก่อนนะครับ แล้วก็ทางนี้ครับเนี่ยครับ บอทจะมาทางนี้อีกทางหนึ่งครับ ตรงนี้มันจะมีปืนกลออโต้อยู่สี่ทาง อย่าวิ่งทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่โดนยิงได้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เงียบแล้ว ถ้าเงียบนี่อย่าต้องมีการเลื่อยประตูครับ อย่าไปเก็บ เก็บสัมภาระครับ <laughs> ดูครับ ดูพวกเก็บระเบิด เก็บกระสุน เก็บเกราะครับ เราต้องคอยครับ เพื่อนก็ช่วยนะครับ เพื่อนได้ทีมครับนี่ครับ ถ้ามีการเลื่อยประตูครับนี่เสียงเพื่อนเลื่อยเลื่อยเลื่อยกรงแล้วครับ ถ้าเลื่อยกรงปุ๊บเนี่ยแย่ไอ้พวกบอทจะรีบวิ่งมาเลยครับเนี่ยครับ พอเลื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกบอทมาทันทีเลยครับ แล้วเราจะมาอัพเวลตรงนี้เรื่อยๆนะครับ คือเราจะไม่จบภารกิจครับ ถ้าเราอยากยังอยากจะอัพเวลต่อนะ ห้ามเลื่อย ห้ามเลื่อยประตูจนหมดนะครับ ห้ามจบภารกิจเด็ดขาด คือถ้าเราไม่จบภารกิจบอทก็จะมาเรื่อยๆครับ คือเราจะยึดจุดนี้เป็นจุดฟาร์มเลย บางคนไม่รู้นะครับ ไปจบภารกิจโดยการเลื่อยกรงครับ เลื่อยกรงจนเสร็จ ถ้าเลื่อยกรงเสร็จแล้วเนี่ย มันจะฟาร์มตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มอย่างดีครับ บอทมันจะมาเยอะมากแล้วจะมาต่อเนื่องครับ มาหลายๆทาง และบอทมันก็ไม่ไม่หมูอะบอทมันมีแอบด้วยนะครับ คือต้องเราก็ต้องค่อยค่อยแอบยิงเลยครับ ถ้าเห็นใคร down ก็ต้องรีบช่วยนะครับ อย่าอย่าแยกกลุ่มกัน เราต้องอยู่ติดกลุ่มกันไว้ อยู่ใกล้ๆกันไว้ครับ ถ้านะ คือถ้าอย่าอย่าออกจากทีมไปไกลมากครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัพกล่าวว่าจะอัพยืนตรงจุดนี้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ อัพสักสามสิบนาที แล้วก็ค่อยจบภารกิจครับ ถ้าเราไม่จบภารกิจจริงๆ เราก็สามารถอัพตรงนี้ไปได้เรื่อยๆฮะ บางคนถ้าไม่คิดจะจบภารกิจนะครับ แต่ถ้าเรามาเราอยากจบภารกิจไม่มีเวลาเล่นแล้วอ่ะเราก็เอาเลื่อยไปเลื่อยเลื่อยประตูได้เลยครับ ทีนี้ผมตั้งใจไว้เล่นตรงนี้ประมาณสักสามสิบสี่สิบนาทีครับ แล้วค่อยจบภารกิจ เออคลิปนี้ผมเล่นจนจบภารกิจนะครับ เดี๋ยวจากจากจบภารกิจมันก็จะมีจุดฟาร์มอื่นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับว่า แต่เราจะฟาร์มจุดนี้เป็นหลักครับ ไปดูว่าการจบภารกิจ เราจะดำเนินเรื่องแบบไหนครับ นะครับ พอพอหั่นหน่อยปุ๊บเนี่ยมาครับแป๊บเดียวครับเห็นไหมครับ เวลปืนอัพไวๆครับ ถ้าใครอยากอัพเวลปืนครับมาโหมดนี้นะครับ มีให้บอทที่ยิงบอทมันได้ เอ็ก พี น้อยครับ ต่อตัวยี่สิบก็จริงครับ แต่ว่ามันมาเรื่อยๆครับ ห้ามเลื่อยกรงจนขาดนะครับ แค่เอาไว้เลื่อยเรียกบอทพอครับ ถ้าบอทมันไม่มา ครับนะครับแล้วว่าอัพได้เรื่อยๆครับ จริงๆเราได้ทั้งยิงครับ เราตั้งป้อมเอาระเบิดไปวางไว้ได้เรื่อยๆเลย นะครับมามาเรื่อยๆให้มาทีๆเลยครับ แล้วก็อัพไปครับ ครับ อันนี้กระสุนหมดครับ เดี๋ยวรอว่าเพื่อนจะไปเอากระสุนมาไหม นี่ผมเอาแรมเจ็ดกับเรนติมาครับปืนพกมานะครับ ว่าจะมาอัพ อัพเวลสองอย่างนี้ก่อนครับ จริงถ้าเราพวกลูกซองมามันก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะอัพช้าหน่อยครับ เพราะว่ามันยิงได้น้อยครับ โอ้โหมีแต่ค่ะ มีแต่กล่องกระสุนครับ ได้แล้วครับนะครับเราอัพได้ยาวๆครับ โอเคครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ มาต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็ เลี้ยวไปชูดครับ ครับ ยิงไปครับ ยิงไปครับ คือเราจะตายทีก็ตายตอนที่มันมาเยอะๆครับบอทแล้วก็กระสุนเราหมด ครับ เรายังมีโอกาสได้ยิงครับตอนวิ่งมา แต่ถ้าไม่วิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีแอบนะ บอทจะมีแอบด้วยครับ ไอ้ที่เขียนว่า long shot long อะไรนี้หรือ เราจะไม่ได้ skin นะ มันจะมี skin ที่ว่าปลดล็อก long shot ปลดยิงแบบไม่ใส่เนี่ยไม่ได้นะครับ มันปลดแค่เวลปืนอย่างเดียวครับ ไอ้ที่ปลดปลด skin ไม่ได้นะครับ อย่างแรกก็คือปลดแค่ skin แรกเวลปุ๊บจะปลด skin แรกแค่นั้นเองครับ แต่ skin ต่างๆ นี้ไม่สามารถปลด เวลในภารกิจ co-op ได้ครับ แต่เราจะสามารถได้ เอ็ก พี ครับ เอ็ก พี พวก Battle Pass หลังจากจบภารกิจนะ ถ้าเราออกก่อนก็ไม่ได้นะครับ ออกก่อนเราก็ไม่สามารถได้ เอ็ก พี เดี๋ยวเราได้หลังจากเราจบภารกิจเท่านั้นในพวก เอ็ก พี Battle Pass เอ็ก พี เวลตัวละครครับ เราจะได้แค่เวลปืนครับ อันนี้ผมว่ามาอัพตรงนี้ยาวๆครับครับ มันมีแอบด้วยครับนะครับเดี๋ยวโดนนะครับ บอทมันก็โจมตีเราแรงนะครับ ยิงเรื่อยๆดูดิหลุดมาแล้วแต่เพื่อนมันไม่อยู่ในห้อง เพื่อนยิ่งไม่เอาของก็หลุดมาจากห้องนี้แล้ว เว้ย ยิงกันไม่ทันเลยครับ มันก็ต้องมีคนที่เสี่ยงนะครับ วิ่งพวกทีมช้อปปิ้งนี่คือเขารู้งานครับ ที่เลือกทีมช้อปปิ้งมาเนี่ย เวลาของหมดเนี่ยเขาก็จะไปเอากล่องกล่องกระสุนกล่องกล่องกล่องระเบิดช็อปมาให้เราครับ มาวางวางกองกองไว้หลายก็ นี่ผมว่าอัพยาวๆครับ คือถ้าเจอทีมดีเราก็สามารถจบภารกิจได้แล้วก็เล่นง่ายๆขึ้นครับ แต่ถ้าเจอแบบ ทีมไม่ค่อยเป็นเนี่ย ทีมไม่ค่อยเป็นนี่มันก็จะยากหน่อยครับ อาจจะไม่จบภารกิจเราก็จะเวลได้น้อยครับ บางคนมาถึงมาถึงจบภารกิจเลื่อยกงเลยแบบนี้ก็ แต่ถ้าเมื่อคนรู้แล้วครับ แบบนี้คือเราก็ยังไม่ต้องจบภารกิจครับ เรามาฟาร์มเวลตรงนี้เรื่อยๆครับ ปกติมันต้องวิ่งมาข้างหลังเลยนะบอทมันต้องวิ่งมาข้างหลังเรื่อยๆครับ นี่เรายังสามารถดันไว้ได้นะครับ ผมว่าอัพอัพเลติไปเรื่อยครับ แบบนี้ครับ ยิงต่อเนื่อง ยิ่งยิงต่อเนื่องได้เป็นแบบ triple kill quad kill ครับ ค่า เอ็กซ์ พี มันจะบวกเพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ ยิงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ พอหมดก็มาใหม่ครับ มามากับทีมนี้ไม่ค่อยมีระเบิดเลยนะครับ ปกติแล้วผมมาทีมอื่นนี่ครับโอ้ยเพื่อน down เพื่อน down ต้องรีบไปช่วยครับ เรายิงเคลียร์ก่อนนะครับ ยิงเคลียร์ก่อน เพื่อนยังสามารถยังมีบวกเขียว บวกเหลือง บวกแดง ถ้าบวกแดงนี่ต้องรีบไปช่วยครับ บวกเขียวนี่ก็รอก่อนได้ครับ ให้เราเคลียร์พวกบอทไปก่อน ตอนที่เรากำลังช่วยเพื่อนเนี่ย เราสามารถโดนบอทยิง down ได้ได้เหมือนกันนะ เราควรจะยิงบอทให้จบก่อน เราค่อยช่วยเพื่อน ถ้า down คือถ้าเราแบบ down กันหมดเลยนี่คือ เกมเกม fail นะครับ ไม่ผ่าน นี่ภารกิจคือเราต้อง ตัดรอบกรงออกไปเพื่อปลดตู้เซฟครับ ถ้าเราไม่ไม่เลื่อยกรงออกไม่พังกรงมันก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เรื่อยๆครับเออ ประจำไหมครับตอนเก็บกล่องเนี่ยชอบหยิบปืนผิดมันกลายเป็นหยิบปืนแทนครับจะเก็บกระสุนกลายเป็นหยิบปืน อ่าเอาแล้วผิดอีกแล้วครับ บางทีบางครั้งมีกันครับบอทมันหยิบปืนเราไปปืนเราหายไปเลยนะครับ ถ้าบอทหยิบปืนเราไปเนี่ย หรือเพื่อนเราหยิบปืนไปก็ต้องคอยแลกเพื่อนครับ ปาไปนะจริงๆถ้าเรามีนะปาไปตรงกลางปาไปเยอะๆครับ จริงๆเราต้องวางเงี้ย เอาระเบิดแบบปาไปตรงจุดตรงนั้นเยอะๆเก็บปืนผิดทุกครั้งเลยนะ <laughs> เขาเก็บ จะหยิบเอากล่องเพิ่มเกราะสักหน่อยเออ นั่นแหละนั่นแหละไปได้ต่อเนื่องเลยครับ เออ อันนี้เพื่อนมาครบสี่คนครับยังเล่นได้เล่นได้เรื่อยๆนี่ครับ เพื่อนไม่ไม่วิ่งไปซื้อ เดี๋ยวผมกดเอาของเอากระสุนกัน ไปครับ จริงระเบิดไกลไปหน่อย ถ้าระเบิดใกล้ๆนี้เราเราสามารถปาได้เรื่อยๆเลย เพื่อนวางไกลไปหน่อยครับ <laughs> เลยต้องวิ่งไปวิ่งกลับ ก็เราอัพอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมอัพอยู่นี้มาสัก ครึ่งชั่วโมงครับอ่า เพื่อนได้ทีมช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวผมก็วิ่งไปเอาของอีก ได้ได้ได้ไปแล้วครับยาวๆ เอาเฮ้ยปืนปืนเอาปืนกลับ ใครปืนเพื่อนทั้งนั้นอีกอ่ะโอ้ยปืนนั้น ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ยปืน ปืนโดนเปลี่ยนครับ ปืนแรมหาย แรมเจ็ดหาย โดนบอทบุกแล้วครับเอาเพื่อนดาวอีกแล้วไปช่วยด้วยกัน เพื่อนดาวบ่อยมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับไงถ้าดาวเราก็ต้องรีบช่วย มีบอทมันชอบแอบยิง มันยิงมาเรื่อยๆบอทเนี่ย แต่เพื่อนมัน เพื่อนบูต้องช่วยวิ่งไปเอาของก็ดาวไปแล้วครับ มาล่ามาล่ามาล่าตัวนี้ดาวบ่อยครับ ครับแป๊บไหมครับเวลยี่สิบสองครับแป๊บเดียวครับเวลปืนเวลยี่สิบสองแล้วครับ ผมก็ยิงต่อเนื่องยิงเรื่อยๆครับ คือถ้าแบบเราดาวไกลๆเราหรือเพื่อนดาวไกลเนี่ยก็ให้เขาแถแถมาใกล้ๆเราครับบอกเขาบ่อนมาเรื่อยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปยิงทันครับอ๋อนี่ผมได้ปืนแดมเจ็ดคืนมาแล้วเออได้มากี่ได้มาจากตอนไหนก็ลืมเลย ตอนแรกนึกว่าหายไปแล้วนะเนี่ย โอ้ย คือแบบไม่ไม่พักหายใจครับถ้าอยู่ที่เนี่ยบอทมันจะมาเรื่อยๆครับ ครับไปต่อครับ ยิงเลยครับ เจ็บครับ นะครับปาปาไปตรงหน้าประตูครับ ปาไปตรงหน้าประตูเลยครับเนี่ยครับมันก็ถ้าปาเยอะๆเนี่ยบอทวิ่งมาชนเราก็ได้เราก็ได้ เอ็กซ์ พี ไปด้วย ครับ วางไกลไปหน่อยครับ โอ้ยมาเยอะเลยมาต่อเนื่องเลยเนี่ย โอ้ยกระสุนหมด มีแต่ระเบิดไม่มีกระสุนเลย โอ้ย รอเพื่อนรอเพื่อนไป ไปเอากล่องกระสุนก่อน อ้าวเรามีนี่ว่า เราก็ลืมไป ไอ้ปืนออโต้นี่ผมยังไม่ตั้งถ้าเราตั้งเราก็ได้นะแต่อยากอยากจะอัพเวลปืนก่อนก็เลยยังไม่ตั้งปืนกลออโต้ครับ สบายครับเนี่ยครับเวลปืนพุ่งกระโชดครับได้ตัวยี่สิบจริงถ้าถ้าเราไม่เบื่อก่อนครับเราก็สามารถอัพเวลตรงนี้ได้เรื่อยๆถึงจะได้ตัวสิบ สิบ เอ็กซ์ พี ครับถ้าเรายิงตายคนเดียวก็ยี่สิบ เอ็กซ์ พี ต่อตัวนะครับ ห้าตัวเราก็ได้เป็นร้อยครับ เพราะบอทมันมาต่อเนื่องเรื่อยๆ นะครับครับทีมช้อปปิ้งเพื่อนทำได้กันแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องวิ่งไม่เอา นี่ครับ เดี๋ยวก่อนครับ จะเอาระเบิดอุ้ยมันไม่ค่อยได้เลยหยิบชอบหยิบปืนทุกทีเลยจะหยิบระเบิด อืมอืม ยิงผ่านกรงไม่ได้มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง คือเราเราใช้ปืนพกก็จริงอะแต่เราไวเราเลยไม่ค่อยไม่ค่อยดาว เนี่ยเพื่อนดาวอีกแล้ว เราหลบกระสุนไวครับ เดี๋ยวค่อยวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน มาแล้วนี่ดาวบ่อยครับ ครับต้องต้องยิงหลบๆมั่งครับ อย่ายืนโชว์เดียวครับเห็นว่าบอทมันโหดครับมันยิงโดนเราง่ายด้วยเนี่ยนะ เนี่ยครับเพื่อนจบภารกิจแล้ว เพื่อนมาเลื่อยกรงแล้วครับเดี๋ยวเราจะจบภารกิจ ครับ ครับ อ๋อหันไปหน่อยนึงหันเล็กบอทครับยังไม่จบครับเดี๋ยวจะหันจบหันหันเล็กบอท ครับ ช่วงหันกรงทีไรเนี่ยเลื่อยกรงทีไรอะบอทจะยิ่งมาเยอะกว่าเดิมโดนดาวอีกแล้วครับ ดาวยังไงดาวอยู่ไหนวะวิดาวอยู่ข้างนอกเลย เอาไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อเพื่อนเพื่อนอีกคนวิ่งไปแล้วครับ โอเคโอเคครับ เพื่อนอีกคนวิ่งไปช่วยแล้ว จริงๆเรามี revive นะเรากด X ก็ได้นะแต่ว่าเอาไว้ยามจำเป็นจริงๆครับถ้าแบบดาวสักสองคนสามคนเนี่ยผมค่อยกด revive ช่วยอันนี้ดาวคนเดียวยังพอวิ่งไปช่วยได้ครับ ถ้าดาวดาวสองคนสามคนนี่เรากด revive เลยครับเพื่อให้เพื่อนช่วยได้ตัวเองหรือว่าอยู่ไกลจริงๆครับ นะครับเดี๋ยวเราจะจบภารกิจกันนะครับคิดว่าครั้งนี้น่าจะเล่นจนจบภารกิจ ครับ ตอนนี้ผมก็หลังจากยี่สิบนาทีผ่านไปครับผมได้ข้ามมาเลยครับตอนนี้ครับ ก็ฟาร์มอยู่นี้ รวมๆแล้วก็น่าจะ ครึ่งชั่วโมงได้ครับเดี๋ยวเราจะมาจบภารกิจกันครับตอนนี้จบจริงๆแล้วครับ ก็เพื่อนใส่ชุดเกราะเคลียร์บอทแล้วครับ ตอนที่จบภารกิจเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ต้องเลื่อยกรงครับ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเพื่อนมาเลื่อยกรง ครับแล้วเราต้องคอยเคลียร์บอทไม่ให้พวกบอทมายิงเพื่อนตอนเลื่อยกรงครับ ตอนนี้คือต้องอยู่กันครบครับต้องอยู่กันครบทีมครับ ครับเพื่อนใส่ชุดสูทช่วยไว้อยู่ด้านหน้าครับผมคอยวิ่ง ครับพอเลื่อยกรงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวข้างล่างครับ มันมีบอทที่ใส่ชุดสูทด้วยนะคอย คอยดักเรายิงยิงมันอยู่แล้วหลังจากเลื่อยแล้วเนี่ยมันจะมีพวกตัวระเบิดพีชีพวิ่งเข้ามาต้องคอยยิงกันไว้เนี่ยครับจะปาผมจะดาวเพราะไอ้ระเบิดพีชีพเนี่ยแหละต้องคอยยิงกันไว้กันเพื่อนไว้ จะวิ่งมาข้างหน้าครับต้องคอยยิงช่วยไม่ให้มันวิ่งขึ้นมานะครับ จริงๆถ้ามีระเบิดปาระเบิดดักไว้เลยครับ เพื่อนน่าจะเคลียร์ข้างล่างจบแล้ว โอเคครับแล้วเราต้องมาหากุญแจนะ ผมหาของก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนน่าจะหากุญแจเจอครับมันจะมีตู้ตามตู้ต่างๆครับให้ให้กดเปิดตู้แล้วหากุญแจถ้าเราไม่ทำครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เล่นเป็นเขาจะทำเองครับ แต่ถ้ามาจริงๆสี่คนเนี่ยต้องมีคนเป็นสักคนครับ ครับแล้วเรามามาเก็บของเก็บอะไรก่อนครับ ดูว่าเราจะเลือกอะไรครับ เดี๋ยวเราไปบูตามชั้นข้างบนด้วยครับ ต้องไปยิงไอ้พวกรถบังคับด้วยอย่าขึ้นไปชั้นสองครับ ไปตามจุดครับนะครับนี้เราจะมาจบภารกิจเลยครับ พอเราเราไปเอากุญแจเสร็จเรียบร้อยนะอยู่ตรงนี้ครับ ต้องเคลียร์พวกรถเล็กๆแสดงว่าเพื่อนลงมาเคลียร์แล้วเมื่อกี้มันจะมีปืนกลอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้เพื่อนเคลียร์ไวมากครับ เสียงครับนี่ให้เดี๋ยวมันจะมีรถถังเล็กๆอยู่ มันจะมี อาร์ พี จี อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวถ้านั่นค่อยขึ้นไปเอาก็ได้ไว้ยิงพวกเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเรามาตรงชั้นสองนะครับ เราต้องไปเคลียร์พวกรถบังคับก่อนครับ แล้วก็มันจะมีพวกบอทคอยวิ่งมายิงเราข้างล่าง เนี่ยบอทจะมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดฟาร์มอีกที่นึงครับ ถ้าเราจะไม่จบภารกิจเราก็ไม่ต้องเปิดประตูก็ได้ครับ แต่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเปิดกันนะครับ เนี่ยเราเราฟาร์มตรงนี้ได้ตลอดครับ มันจะมาตรงจุดเดียวครับ ตรงนี้จะมาตรงจุดเดียว ครับ เพื่อนน่าจะไปเปิดประตูแล้วครับนะครับ ไประเบิดประตูแล้วมันจะมีมีบอทใส่ชุดสูทอยู่ครับ อยู่ในห้องเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีอยู่ตัวหนึ่ง ต้องฆ่ามันครับพอฆ่ามันได้อะเราก็ขึ้นไปชั้นบน นะครับเนี่ยมาแล้วมันออกมาแล้วครับก็ลุยยิงครับ เพื่อนเพื่อนตั้งป้อมปืนอยู่หน้าประตูเลยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นลอยกันครับ ชั้นดาดฟ้า ครับ ไอ้บอทข้างล่างมันก็มาเรื่อยๆนะครับ มันจะวิ่งวิ่งตามเราไปถึงชั้นบนเลย ครับ เดี๋ยวเราไปชั้นดาดฟ้ากันครับ นี่นี่ผมมาคนเดียวนะครับบังเอิญได้ทีมดีครับ ทีมมันคือเป็นงานไปช่วยเหลือกันครับ ผมแทบจะไม่ต้องทำเฟซเลยครับ เพื่อนทำเฟซให้หมดเลย ครับผมแค่มาอัพเวลปืนอย่างเดียวเท่านั้นครับ เครื่องบินนี่คือไม่ใช่เครื่องบินเรานะ เป็นเครื่องบินศัตรูครับ ยิงไปก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมีเครื่องบินยิงไปเรื่อยแล้วก็จะมีพวกบอทคอยยิงจรวดเสริมครับ เนี่ยครับ มันมี มีบอทใส่สูทด้วยครับสองตัวตรงเนี้ย ต้องฆ่าให้หมดนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวยิง missile ตัวยิง missile มันอยู่อีกที่อยู่อีกตึกหนึ่งครับ มันคอยยิงมาเสริม แล้วก่อนครับ เพื่อนบังครับ เพื่อนบัง เออ ออกไปหน่อย นะครับ เพื่อนใส่ชุดสูทบูเลยครับ ดีครับ ดีครับ ได้จบไวๆ นะครับเพื่อนเป็นงานครับ นะครับ มันมี อาร์ พี จี ตรงด้านด้านฝานะครับ หยิบมาใช้ได้ครับ แต่ผมจะอัพเวลปืนผมเลยไม่ไม่หยิบมาใช้ จากด้านตรงกล่องบนกล่องด้านซ้ายครับ สามารถหยิบไปใช้ได้ พี จี ครับ เดี๋ยวผมตรงนี้ก็เป็นจุดอัพเวลอีกจุดหนึ่งครับ ตรงบันไดตรงนี้ครับผมอยากขึ้นมามาตรงบันไดวันนี้เรื่อยๆครับ ครับ ผมตั้งป้อมอัพปืนตรงตรงนี้ครับ <laughs> จะขึ้นมาเรื่อยครับ เดี๋ยวว่าขึ้นมาครับนะครับ ยิงได้เรื่อยๆครับ อย่าให้ปล่อยให้เพื่อนทำเฟซไปครับ ผมมาเวลปืนตรงนี้แล้วกันครับ ก็จุดของ Strongbox ครับ ก็มีอยู่สามจุดนะครับ ที่เอาไว้ฟาร์มเวลปืนครับ นะครับ เดี๋ยวมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ตั้งอยู่หัวบันไดตรงนี้เลยครับ แต่มันมาน้อยครับ มันน้อย มาแค่ทางเดียว มันมาน้อยกว่าไอ้ตรงจุดแรกครับ จริงจุดแรกนี่ก็เหลือเฟือครับ นี่ปล่อยเพื่อนทำเฟซไปก่อนครับ พอเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มาครับ เคลียร์เฮลิคอปเตอร์เคลียร์อะไรก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านครับ อันนี้ผมเฟซตรงนี้แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเพื่อนจบภารกิจอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยวครับ บอทมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ขึ้นมาให้เรายิงแบบโง่ๆครับนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้เรายิงแบบสบายๆ อยู่อยู่คนเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องพะวงด้านหลังครับ สบายครับ ยิงไป ถึงเราไม่ขึ้นเครื่องบิน เพื่อนขึ้นเครื่องบินจบภารกิจหมดแล้ว เราก็จบภารกิจตามครับ ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินก็ได้ เอาแต่ว่ากระสุนมันมีหมดครับ เปลี่ยนเป็นแรมปืนแรมเจ็ดแทน โอเคครับ ผมว่ามาฟาร์มตรงนี้ได้อีกนิดหน่อย ก็ยังได้ครับ บอกไม่ได้ไปออกไปช่วยเพื่อนเลยครับ โอเคครับ เพื่อนเคลียร์หมดแล้วครับ ตอนนี้เป็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ของเราครับนะครับ เรานั่งตรงนี้ก็จบภารกิจครับ อ่า ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ครับ ตอนนี้เราก็จบภารกิจแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ อี พี Battle Pass อี พี เวลตัวละครด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ Mission Complete แล้วครับ จบแล้วครับกับโหมด Operation Strongbox ครับ เห็นไหมครับ แอปเดียวครับ เวลอัพกระโชดเลยครับ Battle Pass ก็พุ่งกระโชดเลยครับ นะครับ เวลปืนก็ได้เรื่อยๆครับ โอเคครับ